CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย
สวัสดีครับเป็น eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้อง อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับจะมารวบรวม สิบ แผน meta หน้า สาม ที่มีตำแหน่งหน้าต่ำ SS สาม ตัวครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมีคนขอเข้ามานะครับอยากได้แผนหน้าต่ำพี่น้องผมก็จะมารวบรวมนะครับทั้ง สิบ แผนนี้มาฝากพวกเราในสัปดาห์นี้ครับคลิปนี้ขอสัก หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pesmobileด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่อง Pesmobile by จารย์ต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่อง Pesmobile by จารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับโอเคไปดูแผนหน้าสามหน้าต่ำที่มีหน้าต่ำนะครับ สัปดาห์นี้ มีทีมไหนกันบ้างครับไปดูทีมแรกเลย สี่สองหนึ่งสามหน้าต่ำหนึ่งตัวปีกทางกลางทางกลางรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายสเตฟิล แท็กติกเป็น long ball แล้วก็ quick counter ครับลาแผนหนึ่ง สิบห้า สิบก็ไปที่สโมสรเบทีมเซตติ้ง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ครับเลือกที่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ตามหาครับลีกโปรตุเกสครับ เลือกที่สโมสรที่สิบครับลาแผนหนึ่ง สิบห้า สิบกดดันไป back กลับเข้าไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น สี่สองหนึ่งสาม ครับนี่หน้าต่ำหนึ่งตัวครับจัดไปครับแท็กติกเป็น long ball แล้วก็ quick counter ลาแผนหนึ่ง สิบห้า สิบครับมาดูห้า สอง สามครับ อ๋อหน้าต่ำตรงนี้อยู่ฝั่งขวาครับแท็กติกเป็น long ball แล้วก็ quick counter ลาแผนหนึ่ง สิบห้า สิบเจ็ดก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ตามหาครับทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกโปรตุเกสครับ เลือกที่สโมสรที่สิบเจ็ดครับลาแผนหนึ่ง สิบห้า สิบเจ็ดกดดันไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็นห้า สอง สามครับ ไอ้ฝั่งขวากลางรับฝั่งซ้ายเป็นสเตฟิลหน้าต่ำนะครับ long ball แล้วก็ quick counter พี่น้องล่ะแผนหนึ่ง สิบห้า สิบเจ็ดครับมาดูอีกตัวครับสเตฟิลสองตัวหน้าต่ำจะอยู่สองฝั่งนี้นะครับ ถ้าตีเราเป็น long ball ครับพี่น้องล่ะแผนหนึ่ง สิบห้า สิบหก โอเคก็ไปที่สโมสรครับเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ ตามมาครับทวีปยุโรปครับแล้วก็ลูกที่ลีกอ๋อไอตัวนี้ครับโปรตุเกสครับ เลื่อนหาครับสโมสรที่สิบหกลาแผนหนึ่ง สิบห้า สิบหกกดดันไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็นห้า สอง สามครับ สองข้างนี้จะเป็นหน้าต่ำเทคนิคตัวนี้เป็น long ball ลาแผนหนึ่ง สิบห้า สิบหกครับ มาดูอีกตัวนึงครับ หน้าต่ำอยู่ตรงกลางนะครับเทคนิคตัวนี้เป็น possession game ลาแผนหนึ่ง สามสิบเจ็ดก็ไปที่สโมสรเบทีมเซตติ้ง ไปที่เบทีมครับ เลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหาลีกเนเธอร์แลนด์ครับ เลือกที่สโมสร พี เอส วี นะครับลาแผนหนึ่งสามสิบเจ็ดกดดันไปแบ็กกลับ โอเคครับก็มาดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น สี่ หนึ่ง อ่า สี่ สอง หนึ่ง สาม หน้าต่ำหนึ่งตัวครับจัดไปพี่น้องแท็กติกตัวนี้เป็น possession game ครับลาแผนหนึ่ง สาม สิบเจ็ดสโมสร พี เอส วี ครับ ไปดูสี่สามสาม ที่มีหน้าต่ำครับแผนนี้เลยแท็กติกตัวนี้เป็น long ball counter ลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ดก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ยกที่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ตามหาครับในชแนลครับ เลื่อนหาครับ ทีมนี้เลยนะครับพี่น้องก็คือ อ่าตรงนี้นะครับขอไปด้วยไปที่เบสทีมครับ แล้วก็ไปที่ตัวนี้นะครับ ไอ้นี่ครับนอตแอสเซอร์อเมริกาครับขอไปด้วยเลือกที่อเมริกันลีกเออโอเคแล้วก็สโมสรนี้เลยล่ะแผนเอ่อสาม สามสามอ่าสามหนึ่งสิบเจ็ดนะครับโอเคกดดันไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็นสี่สามสามนี่หน้าตามหนึ่งตัวตามคอนเซปต์ แท็กติกตัวนี้เป็น long ball counter ครับล่ะแผนหนึ่งสิบเจ็ด อ่าอ่าสามหนึ่งสิบเจ็ดครับโอเคจัดไป ไปดูตรงนี้ครับสี่ สอง หนึ่ง สามฝั่งซ้ายกันและฝั่งขวาสเตฟิลหน้าต่ำฝั่งขวานะครับแท็กติกตัวนี้เป็น possession game แล้วก็ long ball counter ลาแผนหนึ่งหกห้าก็ไปที่สโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โดยที่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ตามหาลีกเบลเยียมครับโดยที่สโมสรเกนนะครับลาแผนหนึ่งหกห้ากดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็นสี่ สอง หนึ่ง สาม การรับฝั่งซ้ายฝั่งขวาสเตฟิลนะครับไอตัวนี้หน้าต่ำ แท็กติกตัวนี้เป็น possession game แล้วก็ long ball counter ครับลาแผนหนึ่งหกห้าสโมสรเกน บี ดับเบิลยู ครับ มาดูสี่ สอง หนึ่ง สามครับฝั่งขวาจะเป็นหน้าต่ำครับแท็กติกตัวนี้เป็น quick counter แล้วก็ long ball ลาแผนหนึ่งเก้าหนึ่งก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ยกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหาครับเอ่อ ลิสวิตครับแล้วก็เลือกที่สโมสรบราวเซลอาร์บีลาแผนหนึ่งเก้าหนึ่งกดดันไปแบ็กกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปครับก็จะเป็นสี่ สอง หนึ่ง สาม อ่าตัวนี้หน้าต่ำฝั่งขวาครับแท็กติกตัวนี้เป็น quick counter แล้วก็ long ball ลาแผนหนึ่งเก้าหนึ่งสโมสรบราวเซลครับโอเคครับไปดูตัวนี้ครับสี่ สอง หนึ่ง สามฝั่งขวากลางและฝั่งซ้ายสเตฟิลฝั่งซ้ายก็จะเป็นหน้าต่ำหนึ่งตัวแท็กติกตัวนี้เป็นเอาไวลาแผนสอง สี่ สิบสี่ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปอเมริกาตามหานะครับลิชลีครับ เลือกที่สโมสรที่สิบสี่ลาแผนสอง สี่ สิบสี่กดดันไปแบ็กกลับมาดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็นสี่ สอง หนึ่ง สามครับ การรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายสเตฟิลมีหน้าต่ำตามคอนเซปต์แท็กติกนี้เป็นเอาไว้ครับลาแผนสอง สี่ สิบสี่ครับ มาดูห้า สอง สามอีกตัวที่มีหน้าต่ำสองฝั่งเลยพี่น้องแท็กติกตัวนี้เป็น long ball แล้วก็เอาไว้ละแผนหนึ่ง สิบสอง ห้าก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ เลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหานะครับ ไอ้ตัวนี้ครับลีกสเปนแล้วก็เลือกที่สโมสรที่ห้าครับหลักแผนหนึ่งสิบสอง ห้า กดดันไปแบ็กกลับ ขอมาดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็นห้า สอง สามนะครับ โอเคสองข้างเป็นหน้าต่ำเทคนิค long ball แล้วก็เอาไวลาดแผนหนึ่งสิบสอง ห้าครับไปดู สาม หนึ่ง สาม สาม กันบ้างครับสาม หนึ่ง สาม ตัวนี้จะยืดแตกต่างจากทีมอื่นนะครับฝั่งซ้ายก็รับฝั่งขวาเป็น center midfield แล้วก็ปีกสูงฝั่งขวาแล้วก็ปีกต่ำฝั่งซ้ายแทคติกตัวนี้เป็น quick counter ครับลาแผนหนึ่ง สอง ห้าก็ไปที่ทัศโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับตามหาลีกเดนมาร์กครับเลือกที่สโมสรที่ห้าและแผนหนึ่ง สอง ห้า กดดันไปแบ็กกลับขอไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็นสาม หนึ่ง สาม สาม การรับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์กับหน้าสามหน้าต่ำหนึ่งตัวเทคนิคเป็น quick counter ลาแผนหนึ่ง สอง ห้าครับ ไปดูห้า สอง อ่า ห้า สอง หนึ่ง สองนะครับ อ่าจะยืนปีกกับกลางจะยืนหุบเข้ามาตรงกลางจะเป็นหน้าต่ำเทคนิคตัวนี้เป็น possession game ลาแผนสอง เจ็ด ห้าก็ไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่ทีวีสองอเมริกาตามหานะครับเนชั่นแนลเลือกที่ทีมชาติบราซิลและแผนสอง เจ็ด ห้า กดดันไปแบ็กกลับขอไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็นสอง สี่ สอง หนึ่ง สามครับไอตัวนี้หน้าต่ำครับเทคนิคตัวนี้เป็น possession game และแผนสอง เจ็ด ห้า ทีมชาติบราซิลครับมาดูสี่สามสามครับสองข้างเป็นหน้าต่ำเทคนิคตัวนี้เป็นเอาไวลาแผนสี่ สี่ สิบสองก็ไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ เลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับ โอเคนะครับตามหาไอตัวนี้เลยเลยประเทศไทยครับแล้วก็เลือกที่สโมสรที่ สิบสองนะครับโพส เอฟ ซี หลักแผนสี่ สี่ สิบสองกดดันไปแบ็กกลับ มาดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปที่เป็นสี่ สาม สามครับ สองข้างเป็นหน้าต่ำครับจัดไปครับติกติกเป็นเอาไวลาดแผนสี่ สี่ สิบสองสโมสรโพส เอฟ ซี ครับ มาดูห้า สอง สามครับ หน้าสามตัวเป็นหน้าต่ำทั้งสามตัวเลยนะครับเทคนิคตัวนี้เป็น possession game ลาดแผนสี่ สาม สิบสามก็ไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับตามหาลีกเจลีกทูครับ เลือกที่สโมสรที่สิบสามนะครับก็คือไอ้ตัวนี้เลยลายแผนสี่ สาม สิบสามกดดันไปแบ็กกลับ มาดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็นห้า สอง สามครับหลังห้าหน้าสาม สองข้างไอ้ไม่ใช่สองข้างครับทั้งสามตัวไอ้ตัวเนี้ยเป็นหน้าต่ำหมดเลยพี่น้องเทคนิคตัวนี้เป็น possession game ครับลายแผนสี่ สาม สิบสามครับ มาดูไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าสามตัวอีกตัวหนึ่งนะครับแทคติกตัวนี้เป็น quick counter ยืนแบบนี้เลยละแผนหนึ่ง สิบสาม สิบแปดก็ไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับ ตามหานะครับลีกสเปนครับแล้วก็เลือกที่สโมสร ไอ้ตัวนี้ครับอาเวเนียครับลาแผนหนึ่งสิบสามสิบแปดกดดันไปแบ็กกลับกดไปดูกันยื้อว่าแผนนี้กด default ไปก็จะเป็นห้าสองสามครับ แหม อีกแผนหนึ่งนะครับที่มีหน้าต่ำสามตัวซึ่งมีสองอ่ามีสองทีมแค่นี้นะครับที่มีหน้าสามตัวนะครับที่เป็นหน้าต่ำนะเทคนิคตัวนี้เป็น quick counter ครับจัดไป มาดู สี่สองหนึ่งสาม ที่หน้าต่ำอยู่ตรงกลางนะครับเทคนิคตัวนี้เป็น long ball แล้วก็ long ball counter ลาแผนหนึ่งสิบสอง สามก็ไปที่ทัศโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบติครับ เลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหานะครับลีกสเปนครับเป็นน้องแล้วแล้วก็เลือกที่สโมสรบีเบาและแผนหนึ่งสิบสอง สามกดดันไปแบ็กกลับก็มาดูการยื้อว่าแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น สี่สองหนึ่งสาม ครับก็รับ สองตัวนะครับแล้วก็ไอ้ตรงกลางตัวนี้จะเป็นหน้าต่ำครับเทคนิคเป็น long ball แล้วก็ long ball counter ละแผนหนึ่งสิบสอง สามสโมสรบิลเบาครับ โอเคนะครับมาดู สามหนึ่งทับสาม ที่ เป็นหน้าต่ำที่แผนยอดฮิตนะครับซึ่งก็จะแนะนำอยู่สองทีมด้วยกันดูทีมแรกครับไอ้ทีมนี้ฝั่งซ้ายกลางและฝั่งขวาเป็นสตีฟิลแท็กติกตัวนี้เป็นเอาไวครับหลักแผนสอง สาม สิบหกกูไปที่ทัศโมสร ไปที่สติง ไปที่เบติครับ เลือกที่ทีวีสอเมริกาครับตามหาครับพี่น้องเลือกที่ ลีกตัวนี้เลยนะครับ บราซิลนะครับแล้วก็เลือกที่สโมสรที่สิบหกนะครับไอ้ตัวนี้เลยและแผนสอง สาม สิบหกกดดันไปแบ็กกลับ โอเคครับก็ไปดูการยื้อแผนนี้กด default ไปก็จะเป็นสามหนึ่งสามสามครับ ไอ้ฝั่งซ้ายเป็นกลางรับฝั่งขวาเป็นสเตอร์ฟิลเทคนิคตัวนี้เป็นเอาไว้ครับหลักแผนสอง สาม สิบหกชาติไป มาดูอีกทีมหนึ่งครับ ฝั่งขวากลางรับฝั่งซ้ายเป็นสเตอร์ฟิลเทคนิคตัวนี้เป็น long ball counter หลักแผนหนึ่ง สี่ สิบสองก็ไปที่ทัศโมสรเบทีมสติง ไปที่เบติครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามมาหานะครับ ลีกอังกฤษครับแล้วก็เลือกที่สโมสรที่สิบสองหลักแผนหนึ่ง สี่ สิบสองกดดันไปแบ็กกลับ เข้าไปดูกันยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็นสาม หนึ่ง สาม สาม ก็รับฝั่งขวาฝั่งซ้ายเป็นสตีฟิลหน้าสามตัว โอเคเทคนิคตัวนี้เป็น long ball counter ครับหลักแผนหนึ่ง สี่ สิบสองสโมสรสเปอร์ครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับสิบแผนที่เป็น meta หน้าต่ำนะครับทั้งที่เป็นหน้าสามนะครับถ้าใครอยากได้แผนในเพิ่มเติมนะครับ formation ในเพิ่มเติมหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันตองเป็นไปด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ